ถ้าหากว่าก้อนนั้นไม่ได้ใหญ่มาก และผู้ป่วยยังต้องการมีบุตรนะคะ คุณหมอก็จะตัดเฉพาะเอาก้อนเนื้องอกออกไป แต่ถ้าหากว่าก้อนนั้นมันมีขนาดใหญ่มาก บวกกับผู้ป่วยเนี่ยอายุมากแล้ว ไม่ต้องการมีบุตรแล้ว คุณหมอก็อาจจะตัดมดลูกทั้งมดลูกออกไปค่ะ ประจำเดือนผิดปกติ ระวังสัญญาณเตือนเนื้องอกมดลูก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ โรคเนื้องอกมดลูกเป็นโรคอีกโรคหนึ่งเลย ทางนรีเวชที่พบได้เป็นอันดับต้นๆ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี พบว่าป่วยเป็นโรคนี้กันได้สูงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และสัญญาณหนึ่งเลยของโรคเนื้องอกมดลูกนี้นะคะ ก็จะแสดงมาด้วยอาการประจำเดือนผิดปกติค่ะ ในคลิปนี้เรามาลองฟังกันนะคะว่าสัญญาณประจำเดือนที่ผิดปกติแบบไหนบ้าง ที่เป็นสัญญาณว่าคุณอาจกำลังป่วยเป็นโรคเนื้องอกมดลูกค่ะ เนื้องอกมดลูกคือเนื้องอกที่เกิดขึ้นที่ตัวมดลูกค่ะ มันมีด้วยกันหลายชนิดค่ะ บางชนิดก็เกิดอยู่ที่กล้ามเนื้อมดลูก บางชนิดก็เกิดอยู่ในโพรงมดลูก หรือบางชนิดก็อาจจะมีขั้วติดกับมดลูก แล้วตัวก้อนเนี่ยยื่นออกมานอกมดลูกค่ะ แล้วก็มีขนาดแตกต่างกันไปค่ะ อาจพบที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของมดลูก อาจจะเป็นแบบก้อนเดียว หรือมีหลายก้อน บางชนิดก็โตช้า แต่บางชนิดก็โตเร็ว โรคเนื้องอกมดลูกเนี่ยไม่ใช่มะเร็งนะคะ เป็นเนื้องอกธรรมดาที่ไม่ใช่มะเร็ง ถ้าเป็นเนื้องอกก้อนเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้จะไม่มีอาการอะไรค่ะ แต่มักจะตรวจพบโดยบังเอิญ ก็คืออาจจะไปตรวจสุขภาพแล้วก็เจอ หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพอื่นๆ แล้วไปตรวจแล้วบังเอิญเจอเนื้องอกมดลูก ในปัจจุบันยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้นะคะว่าโรคเนื้องอกมดลูกเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร แต่อาจจะเกิดจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือฮอร์โมนในร่างกาย มีความเชื่อว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ของผู้หญิง เป็นตัวกระตุ้นสำคัญค่ะ ที่ทำให้ก้อนเนื้องอกมดลูกเนี่ยเจริญเติบโตขึ้น เหมือนเป็นอาหารไปเลี้ยงตัวเนื้องอกตัวนี้ หรือสองนะคะ อาจจะมาจากยา โดยเฉพาะยาที่มีฮอร์โมนเป็นส่วนประกอบค่ะ เช่น ยาเม็ดคุมกำเนิด ฮอร์โมนในยาเม็ดคุมกำเนิดอาจจะไปกระตุ้นทำให้ก้อนเนื้องอกโตขึ้น หรือสามอาจจะมาจากพันธุกรรมค่ะ ถ้าหากว่าครอบครัวไหนนะคะ มีคุณผู้หญิงที่เป็นเนื้องอกมดลูก ลูกหลานที่เป็นผู้หญิงก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเนื้องอกมดลูกสูงขึ้น หรือสี่นะคะ อาจจะมาจากอาหารที่เรารับประทานนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะอาหารที่มีเนื้อแดง อาหารที่มีไขมันสูง หรือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ ก็เพิ่มโอกาสเสี่ยงเป็นเนื้องอกมดลูกสูงขึ้น หรือห้าค่ะ อาจจะมาจากภาวะสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงที่มีภาวะอ้วน มีมวลไขมันมาก ผู้หญิงที่มีประจำเดือนเร็วก่อนวัย ก็เพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นเนื้องอกมดลูกสูงขึ้น การวินิจฉัยเนื้องอกมดลูกนะคะ ในปัจจุบันก็คือการตรวจบริเวณหน้าท้องด้วยการอัลตราซาวด์อาจจะอัลตราซาวด์ผ่านหน้าท้อง หรืออัลตราซาวด์ผ่านช่องคลอด หรือถ้าละเอียดกว่านั้นนะคะ ก็คือการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือการส่องกล้องผ่านเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะ เพื่อตรวจดูก้อนที่มดลูกค่ะ วิธีการรักษาโรคเนื้องอกมดลูกนะคะ ก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะ ขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็ความรุนแรงของโรคนะคะหนึ่งถ้าหากว่าจะเป็นการใช้ยานะคะ การใช้ยามักจะใช้ในกรณีที่อาการไม่รุนแรง ก้อนเนื้องอกยังไม่ใหญ่มากนะคะ ก็อาจจะใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดควบคุมการมีประจำเดือน โรคเนื้องอกมดลูกจะทำให้มีประจำเดือนที่ผิดปกติ อาจจะมีประจำเดือนมามาก ประจำเดือนมานาน คุณหมอจึงใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดช่วยในการปรับประจำเดือน แล้วก็เนื้องอกมดลูกเนี่ยส่งผลทำให้มีอาการปวดท้อง หรือว่าปวดประจำเดือนมากนะคะ ยาแก้ปวดก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการรักษา หรือสองนะคะ การใช้ฮอร์โมน เพราะอย่างที่กล่าวไปนะคะว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เนื้องอกมดลูกเจริญเติบโตขึ้นก็คือระดับฮอร์โมนในร่างกาย การรักษาเนื้องอกมดลูกด้วยฮอร์โมนก็คือใช้ฮอร์โมน gonadotropin releasing เพื่อไปลดระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจน ก็ลดการกระตุ้นการเจริญเติบโตของก้อนเนื้องอกมดลูก และอีกวิธีหนึ่งก็คือการผ่าตัดค่ะ ส่วนการผ่าตัดนั้นนะคะ ชนิดของการผ่าตัดนั้นก็ขึ้นอยู่กับอายุของคนไข้ แล้วก็ความประสงค์ในการมีบุตรของคนไข้ ถ้าหากว่าก้อนนั้นไม่ได้ใหญ่มาก และผู้ป่วยยังต้องการมีบุตรนะคะ คุณหมอก็จะตัดเฉพาะเอาก้อนเนื้องอกออกไป แต่ถ้าหากว่าก้อนนั้นมันมีขนาดใหญ่มาก บวกกับผู้ป่วยเนี่ยอายุมากแล้ว ไม่ต้องการมีบุตรแล้ว คุณหมอก็อาจจะตัดมดลูกทั้งมดลูกออกไปค่ะ และจากต้นคลิปนะคะที่กล่าวไว้นะคะว่าลักษณะของประจำเดือนที่ผิดปกติเนี่ยเป็นสัญญาณว่าอาจจะเป็นเนื้องอกมดลูก ประจำเดือนที่ผิดปกตินะคะ ที่เป็นสัญญาณของเนื้องอกมดลูกก็คือ มีประจำเดือนที่ออกมาก แล้วก็ออกนานผิดปกติ สองก็คือมีอาการปวดประจำเดือนมากผิดปกติ และประจำเดือนแบบไหนนะคะ ที่เรียกว่าออกนานแล้วก็ออกมากนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยประจำเดือนที่ปกตินะคะ จะมาทุกๆ ยี่สิบแปด วัน ก็คือรอบประจำเดือนเนี่ยจะมาทุก ยี่สิบแปด วันหรือ หนึ่ง เดือน หรืออาจจะบวกลบได้ก็คือ หรืออาจจะบวกลบได้อยู่ที่ เจ็ด วัน ก็คือรอบเดือนที่สั้นที่สุด อาจจะอยู่ที่ทุก ยี่สิบเอ็ด วัน หรือรอบประจำเดือนที่นานที่สุดอาจจะอยู่ที่ สามสิบห้า วัน อันนี้คือรอบประจำเดือนที่ยอมรับได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน แต่โดยปกติแล้วควรจะอยู่ที่ทุก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน และประจำเดือนเฉลี่ยควรอยู่ที่ครั้งละ สามถึงแปด วัน โดยประจำเดือนจะมามากที่สุดก็คือในช่วงวันที่สองของการมีประจำเดือน วันแรกมักจะเป็นแค่เลือดดำๆ เลือดเก่าๆ สีน้ำตาล ปริมาณเล็กน้อย เป็นสัญญาณว่าประจำเดือนจะมาแล้ว แต่ประจำเดือนส่วนใหญ่จะมามากในช่วงวันที่สอง จะเป็นเลือดสดออกลักษณะอาจจะเป็นก้อน มีลิ่มเลือดปนออกมาได้ และการมีประจำเดือนวันที่สองจะใช้ผ้าอนามัยมากที่สุด โดยเฉลี่ยอาจจะเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆสองชั่วโมง และหลังจากนั้นปริมาณของประจำเดือนก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ และมีประจำเดือนแต่ละครั้งนานที่สุดก็ไม่ควรเกินแปดวัน นี่คือลักษณะของประจำเดือนที่ปกติ แต่ถ้าหากว่ามีประจำเดือนมากกว่านี้ นานกว่านี้ นั่นแสดงว่าประจำเดือนนั้นผิดปกติค่ะ และที่สังเกตได้อีกอย่างก็คือปวดท้องมากทุกครั้งที่มีประจำเดือน อันนี้อาจสงสัยนะคะว่ามีเนื้องอก มีก้อนอะไรเกิดขึ้นภายในมดลูกของเราหรือเปล่า จึงกระตุ้นให้ประจำเดือนนั้นมามากแล้วก็มานาน และนอกจากสัญญาณของประจำเดือนแล้วนะคะ โรคเนื้องอกมดลูกก็ยังมีสัญญาณอื่นๆอีกค่ะ เช่น มีอาการปวดหน่วงๆที่ท้องน้อย หรือปวดหลังส่วนล่างแบบเรื้อรัง มีอาการปวด มีอาการเจ็บช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์ มีอาการท้องผูกเรื้อรัง ปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะบ่อยหรือปัสสาวะขัด นั่นอาจเป็นเพราะว่าก้อนเนื้องอกนะคะ มีขนาดโตขึ้น ไปเบียดลำไส้ ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ ทำให้ขับถ่ายลำบาก ทำให้ความจุของกระเพาะปัสสาวะลดลง ก็จึงมีอาการท้องผูกเรื้อรัง ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะขัด ปัสสาวะไม่ค่อยสุด และอีกหนึ่งสัญญาณที่สำคัญ เมื่อก้อนเนื้องอกนะคะ โตมาก ก็อาจจะคลำได้ก้อนบริเวณท้องน้อย หรือถึงขั้นท้องโตเหมือนคนท้อง แต่ไม่ได้ท้อง แต่ต้องบอกสาวๆไว้ก่อนนะคะว่าโรคเนื้องอกมดลูก ไม่ใช่มะเร็งนะคะ เป็นเนื้องอกธรรมดาค่ะ ถ้าหากว่าก้อนยังเล็กอยู่ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตใดๆค่ะ เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่ก้อนมันโตมาก จนส่งผลกระทบต่อชีวิต เช่น โตมาก จนไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ จนไปกดลำไส้ ทำให้ปวดท้อง ใช้ชีวิตลำบาก ขับถ่ายลำบาก ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะกระปิดกระปอย ประจำเดือนออกมาก ออกนาน จนเกิดภาวะซีด อันนี้ล่ะค่ะ จำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาแล้วก็แก้ไข แม่จ๋าพูดในหลายๆคลิปเลยนะคะว่าประจำเดือนคือสัญญาณสุขภาพของผู้หญิง ถ้าหากว่ามีประจำเดือนที่ผิดปกติก็ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ ควรจะหาเวลาไปพบคุณหมอเพื่อตรวจหาความผิดปกติ ปัญหาเล็กจะได้ไม่กลายเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย